สวัสดีครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึง การผลิตลูกไก่จำหน่ายนะครับ ว่าควรวางแผนยังไงนะครับ ถึงจะมี ลูกไก่นะครับจำหน่ายให้ลูกค้าได้ตลอดทั้งปีนะครับ ก็เป็นแค่แนวทางนะครับที่ผมใช้ที่ฟาร์มนะครับ ก็หรือท่านอื่นนะครับ มีวิธีดีกว่านี้นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ถือว่าเป็นการแชร์ประสบการณ์กันแล้วกันนะครับ ครับสำหรับการที่จะผลิตลูกไก่จำหน่ายนะครับ ของผมก็จะเตรียมนะครับ เตรียมพ่อแม่พันธุ์นะครับ พ่อแม่พันธุ์ต้องมีหลายชุดนะครับ อย่างเช่นชุดหนึ่งนะครับที่ผม เลี้ยงนะครับก็ ห้าสิบตัวนะครับ หนึ่งรุ่นนะครับ ผมเก็บไว้แค่ห้าสิบตัวนะครับ แล้วก็ รุ่นต่อไปนะครับ ก็เก็บอีกห้าสิบตัวนะครับ ผมไม่ใช้แม่ไก่รุ่นเดียวกันทั้งหมดนะครับ เพราะว่า มันจะมีผลเสียก็คือเวลาไก่รุ่นเดียวกันเวลาหยุดไข่นะครับ มันก็จะหยุดไข่พร้อมกันเลยนะครับ เพราะฉะนั้น สิ่งที่ดีที่สุดเราต้องวางแผนนะครับ ก็คือต้องมีแม่พันธุ์นะครับ พ่อแม่พันธุ์ไว้สำรองนะครับ ก็คือ ต้องเก็บไว้หลายๆชุดนะครับ อายุห่างกันหนึ่งเดือนก็ได้นะครับ หรือหนึ่งสัปดาห์แล้วแต่แล้วแต่สะดวกนะครับ แต่ต้อง ให้อายุห่างกันนะครับ เป็นรุ่นเป็นรุ่นไปนะครับ นะครับ การที่จะเก็บพ่อแม่พันธุ์นะครับ ก็ มีได้มีหลายวิธีนะครับ บางคนอาจจะ ใช้วิธีการให้แม่ไก่เลี้ยงเองนะครับ บางคนอาจจะเอามาอนุบาลแล้วก็เลี้ยงก็ได้นะครับ ไม่ผิดนะครับ แต่ขอแค่ ไก่ในฟาร์มเรามีหลายรุ่นนะครับ มันก็จะไข่นะครับ ไข่ต่อเนื่องเลยเวลาผลิตลูกไก่เราจะเก็บเข้าตู้ฟักนะครับ ได้ต่อเนื่องนะครับ เราไม่ต้องแบกรับภาระนะครับ ต้นทุนค่าอาหารเวลาที่ไก่หยุดไข่พร้อมกันนะครับ ครับ ข้อดีของการเก็บแม่พันธุ์หลายรุ่นนะครับ ก็คือเราจะสามารถผลิตลูกไก่ได้ตลอดนะครับ เพราะว่าไก่เวลามันหยุดไข่ชุดหนึ่งนะครับ หมายถึงว่าไก่ชุดแรกห้าสิบตัวหยุดไข่นะครับ ก็ระหว่างที่รอความสมบูรณ์ของชุดแรก ชุดที่สองก็มาไข่นะครับ ก็ต่อเนื่องเลยนะครับ ไข่ต่อเนื่อง โดยไม่หยุดพัก ในส่วนนี้เราไม่ต้องแบกรับภาระค่าอาหารฟรีๆนะครับ ถ้าเราทำแค่ไว้แค่ชุดเดียวนะครับ ก็ จะเป็นภาระตรงที่เวลาไข่ไก่เขาหยุดไข่นะครับ แต่เขายังคงกินอาหารอยู่ตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่มี ชุดแม่พันธุ์สำรอง ถือว่า ต้นทุนสูงนะครับ หนักเช่นกันนะครับ นะครับ ก็ ข้อดีของ การที่เราเก็บแม่พันธุ์หลายรุ่นนะครับ ก็คือการไข่ต่อเนื่อง การฟักลูกไก่ก็ต่อเนื่อง การจำหน่ายลูกไก่ให้ลูกค้าก็ต่อเนื่องเช่นกันนะครับ เวลามีออเดอร์มาบางครั้งลูกค้าก็ไม่อยากจองนะครับ จองคิวนานลูกค้าก็ ตรงนี้เราก็จะสูญเสียลูกค้าไปนะครับ เราก็จะเสียลูกค้านะครับ เพราะว่าลูกค้าบางคนไม่อยากรอนะครับ ก็ใจเขาใจเรานะครับ เวลาอยากเลี้ยงเวลาอยากทำอะไรสักอย่างรอนานก็ไม่ได้นะครับ ใจร้อนนะครับ ก็เข้าใจนะครับในส่วนนี้ เพราะฉะนั้น นะครับฝากสำหรับใครที่ กำลังจะเลี้ยงไก่บ้านนะครับ เพื่อผลิตลูกไก่จำหน่ายให้เกษตรกรนะครับ ก็ฝากเป็นแนวทางนะครับ ให้ แนะนำว่าให้ทำแม่ไก่ไว้หลายๆชุดนะครับ เก็บพ่อแม่พันธุ์ไว้หลายชุดนะครับ เป็นชุดสำรองนะครับ เวลาไก่ผลัดขนหรือว่าหยุดไข่นะครับ ในช่วงระหว่างรอความสมบูรณ์เราก็มี แม่พันธุ์นะครับ ที่มาไข่ทดแทนนะครับ ขึ้นมาทดแทนกันเรื่อยๆนะครับ ในส่วนนี้เป็นข้อดีเลยนะครับ ฝากนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็มาแนะนำเพื่อนๆเพียงแค่นี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ฝากไว้แค่นี้ สวัสดีครับ